สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พบกับ มาดามยายน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำตาม เราได้คอนเทนต์มาจากเพื่อนแอนของเราบอกว่าให้ทำ รีวิวรองเท้า เราก็เลยจะมารีวิวรองเท้ากันวันนี้ว่าเรามีรองเท้ากี่คู่ แล้วก็เราใส่ไปไหนมั่ง คู่ไหนชอบ คู่ไหนไม่ชอบ แล้วท้ายคลิปเราจะแจกรองเท้าด้วยนะคะ ใครดูจนจบกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราจะแจกรองเท้าค่ะ มาเริ่มคู่แรกกันเลยนะคะ คู่แรกนะคะ เริ่มจาก คู่ที่ แบนที่สุดเก่าที่สุดก่อนคู่นี้ คือ เท้าเราอ่ะมันเขาเรียกอะไร นิ้วห่างใช่ไหมมันบานออกเงี้ยตอนเป็นเด็กไม่มีรองเท้าใส่ เดินตีนเปล่า <laughs> แล้วนิ้วเท้าก็เลยบานออกทีนี้รองเท้าที่เมืองไทยอ่ะถ้าเป็นรองเท้าอย่างเงี้ยเป็นรองเท้าที่มีคาดอย่างเงี้ยของเมืองไทยมันจะขึ้นมาคาดอยู่เนี่ยเกือบเกือบเนี่ยมันเลยนิ้วขึ้นมาอย่างเงี้ย ใส่แล้วก็ทำให้นิ้วยังห่างห่างอยู่อย่างเงี้ยแต่อันนี้ดีไซน์ของที่นี่ดีมากใส่แล้วนิ้วเราจะไม่ห่าง แล้วก็มันทำให้เราดูสูงดูเท้ายาวดูสูงขึ้นด้วย การใส่รองเท้ากับยีนถ้าเกิดรองเท้ามีรัดข้ออย่างเงี้ย ให้เราพันขายีนขึ้นมาอย่างเงี้ย พับขากางเกงขึ้นมา แต่ถ้าเราไปใส่อย่างเงี้ยเราจะดูเตี้ยเราจะดูตัน เราจะดู ไม่ค่อย เนี่ยช่วงเนี้ยมันจะดูเท้าเรายาวมากเลยเห็นไหม เนี่ยถ้าเราพับขากางเกงขึ้นมาอีกนะ มันจะทำให้เราดูสูงมากกว่าความเป็นจริง แล้วแต่เขาจะพับสูงพับเตี้ยพับขึ้นเยอะขึ้นน้อย กางเกงมันรัดรูปพับยากหน่อย พับอย่างนี้น่าเกลียดไป ลงมาหน่อย แค่เห็นข้อ แค่เห็นว่ามีข้อ รองเท้าหุ้มข้อ ไม่ใช่หุ้มข้อรองเท้ารัดข้อ พับประมาณนี้ โอ้ย พับยีนขึ้นมาให้รอยพับน่ะมันเล็กๆอย่าให้รอยพับใหญ่ ถ้ารอยพับใหญ่เราจะดูตันอยู่ดีเดี๋ยวทำให้ดู นี่นะ ทำให้เราดูตันพับให้มันเล็กๆอย่างเงี้ย คู่นี้ก็ ชอบใส่บ่อย คือรองเท้าทุกคู่มันจะดำๆหน่อยนะเพราะว่า ใส่ไปนาทุกคู่ซื้อมาใช้จริง ใช้จริงเจ็บจริง ผ่านไปแล้วหนึ่งคู่เล่นซะเหนื่อยเลย <laughs> รองเท้าแบบนี้นะมันจะเสียเวลาถอดหน่อยเสียเวลาใส่เสียเวลาถอดหน่อย แต่ถ้าอีกคู่หนึ่งอันนี้ใส่สบายใส่ง่าย รองเท้าคุณยาย สบาย เหมือนเดิมใส่ก็ คู่นี้ใส่แล้วพับกางเกงหรือไม่พับกางเกงก็ได้ ใส่สบาย ใส่ง่ายถอดง่ายใส่วิ่งได้เลย อาจจะดูเหมือนคนแก่หน่อยแต่ไม่แก่นะจ๊ะ คู่นี้ก็ชอบลืมบอกราคา ซื้อมาไม่แพงคู่รองเท้าแต่ละคู่ซื้อไม่แพงราคาหลัก ร้อย หลักร้อยหลักพัน พันหน่อยๆประมาณเนี้ยไม่แพง แล้วก็คู่นี้ชอบมากเลยตอนซื้อเป็นสีเหลืองตอนนี้กลายเป็นสีดำ <laughs> เป็นรองเท้าส้นเตี้ยแต่ใส่แล้วทำให้เราดูสูงมากเพราะว่า ปลายมันแหลม ใส่แล้วจะทำให้เราดูสูงเพียว ใส่กับกระโปรงนะใส่กับ กระโปรงใส่กับเดี๋ยว ถ้ามีแบบนี้มาอีกเดี๋ยวจะซื้ออีก ที่จริงอยากซื้อสีนี้ไว้สองคู่เลยชอบสีเหลืองมากแต่ว่า คู่นี้ใส่ไปนานเละหมดเลย เละตุ้มเป๊ะ กี่คู่ละ1 2 3คู่ที่3แล้วนะ คู่ที่4เอารองเท้าผ้าใบหน่อยละกัน ไนกี้ อีกคู่หนึ่งเละใส่เอาไว้ใส่ไปนาไปแล้วไปทิ้งไว้สวนละ เหลือคู่นี้ ใส่ง่ายวิ่งสบายสบาย วันที่ต้องการการคล่องตัว รองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบที่อังกฤษไม่ได้เรียกว่า sport shoe นะ เรียกว่า trainer shoe ใช่ไหมหมู Why you not call sport shoe? Why you call trainer shoe?
Because you do training in them.
หรอ ตลก อันนี้ ฝั่งนี้อ๋อมาถึงคู่นี้คู่นี้น่ารัก ไม่แพงราคาประมาณ พันหน่อยๆคู่นี้ไว้ใส่กางเกงขาสั้นกระโปรง จะใส่รัดแบบนี้ก็ได้ พันสายมารัดข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้หรือว่า จะเอาสายรัดไปข้างหลังก็ได้ ให้สายมันตุ้งติ้งตุ้งติ้งเป็นคนจีนไปเลย เป็นสไตล์จีนไปเลยตุ้งติ้งตุ้งติ้ง ใส่สบายใส่ดีแล้วก็ เดินคล่องแคล่วว่องไวรองเท้าที่มันมีส่วนเนี้ยรัดขึ้นมาอย่างเงี้ย รองเท้าที่มีรัดขึ้นมาอย่างเงี้ยจะทำให้เราแล้วก็หุ้มคออย่างเงี้ย ทำให้เราเดินสบาย อย่าลืมนะคะ ใคร ทายถูกว่าเราสูงเท่าไหร่เราจะแจกรองเท้าคู่นี้ ใคร ทายถูกว่าเราใส่รองเท้าเบอร์อะไรเราแจกรองเท้าคู่นี้ บูทน่ารัก แล้วก็ใครกดไลค์กดแชร์อันนี้เราจะสุ่มเลือกเอาเราจะให้รองเท้าคู่นี้ รองเท้าสีขาวที่เราใส่ไปงานมาใส่ไปจดทะเบียน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ